I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปอาจจะมีผู้สืบทอดในตำแหน่งของเจอร์มาติปแบบที่ไม่ต้องไปมองหาจากที่ไหนไกล แน่นอนนะครับว่ามันอาจจะรวมถึงเวอร์กิล ฟานไดค์ที่เป็นกองหลังตัวจริงเสมอของทีมลิเวอร์พูลอีกด้วย ฟานไดค์และมาติปต่างก็เข้าสู่ในวัย สามสิบเอ็ด ปีด้วยกันทั้งคู่และแน่นอนว่าการเล่นฟุตบอลในแบบการแข่งขันสูงและมีความเข้มข้นในลีกอาจจะเหลือเวลาให้แก่พวกเขาทั้งคู่อีกไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม ปีจากนี้ แต่เมื่อมีลงก็ต้องมีขึ้นเป็นเรื่องปกติและผู้เล่นที่เจอเก้นคล็อปคาดหวังเอาไว้ให้ก้าวขึ้นมาทดแทนทั้งคู่ก็คือโจโกเมสและอิบริมาโกนาเต้ในอนาคตขณะนี้อย่างที่เราทราบกันโกนาเต้ยังพอมีสิ่งที่สามารถขัดเกลาไปได้เยอะแต่โจโกเมสนี่ถ้าวันไหนหลุดก็คือหลุดทั้งหมด แต่ทั้งคู่ก็ยังคงมีลูกเหวอในการเข้าสกัดให้เห็นอยู่เป็นประจำเช่นเดียวกัน และอีกคนที่น่าจับตามองนั่นก็คือเชฟฟันเดเบิร์กในวัย ยี่สิบ ปีที่ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วหลังจากที่เจ้าตัวย้ายจากการยืมตัว ไปเล่นให้กับชาลเก้ศูนย์สี่ที่กำลังทำงานได้ดีวันดีขึ้นอย่างมากในตอนนี้ ด้วยสถิติที่มีค่าเฉลี่ยในการเข้าสกัดบอลที่มากที่สุดต่อ เก้าสิบ นาทีก็คือ เจ็ดจุดแปดสาม จากเซนเตอร์แบ็กในศึกบุนเดสลีกาคนปัจจุบันในฤดูกาลนี้และเขาก็ได้ทำการสร้างตัวเองได้อย่างรวดเร็วในฐานะกองหลังในการยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมชาลเก้ศูนย์สี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนั่นจะเป็นกำลังใจอย่างมากสำหรับเขาต่อจากนี้เชฟฟันเดเบิร์กเขามีผลกระทบในเชิงบวกอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับชาลเก้ศูนย์สี่ตัวเลขก็พิสูจน์ให้เห็นได้เช่นเดียวกันเขาสกัดบอลได้เฉลี่ยมากที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจากเซนเตอร์แบ็กของลีกในปัจจุบัน เจ็ดจุดแปดสาม ต่อ เก้าสิบ นาทีและชนะ หกสิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ จากการดวลแนวรับ สามจุดเก้าหนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีตามการรายงานจากบูสกอร์เขายังคงมีพัฒนาการในการดวลลูกกลางอากาศโดยชนะ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ จากการดวลกลางอากาศ สี่จุดสองหนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีแต่ตัวเลขเหล่านั้นก็ยังคงเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมากเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในตอนนี้ ท่านี้ฟานเดเบิร์กยังคงติดท็อป สิบ กองหลังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับสำหรับระยะเวลาเฉลี่ยในการจ่ายบอลยาวของเขาอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสองสาม และอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกสำหรับระยะการส่งที่มีค่าเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด และจากข้อมูลนี้ถ้าฟานเดนเบิร์กยังคงสามารถยืนระยะได้ต่อจากนี้ไปและสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเขาเองได้มากกว่านี้มันก็คงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะกลับคืนสู่ทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งในฐานะผู้ท้าชิงตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงของทีมหงส์แดงในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ ซูโซเปิดเผยว่าเขาต้องการอยากจะย้ายกลับมาใส่เสื้อของลิเวอร์พูลอีกครั้ง ผมยังจำมันได้ดีในตอนที่ผมเป็นเยาวชนผมได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากสโมสรอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาที่เป็นยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนณเวลานั้นแต่ผมปฏิเสธพวกเขาเพราะผมต้องการเข้าร่วมทีมสโมสรอย่างลิเวอร์พูลและจากที่ผมได้รับโทรศัพท์สายตรงจากราฟาเอลเบนิเตสในที่สุดแต่อย่างที่คุณเห็นหลายปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ชื่นชมในตัวผมเลยและพวกเขาก็ไม่เชื่อมั่นในฝีเท้าของผมหลังจากที่ผมถูกส่งลงไปเล่นแบบยืมตัวกับเอซีมิลานและกลับมาที่ลิเวอร์พูลผมก็ไม่ได้รับความสนใจใดๆเลยและพวกเขาก็บอกกับผมว่าผมจะไม่ได้อยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะ และผมก็สามารถมองหาสโมสรที่ย้ายไปเล่นด้วยได้เลยผมจึงตัดสินใจย้ายไปเล่นกับเอซีมิลานในที่สุดผมชอบเวลาที่นั่นและผมภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของทีมยอดเยี่ยมอย่างมิลานในช่วงเวลานั้นและผมจะบอกกับลูกๆของผมว่าพ่อของเขาเคยเล่นกับสโมสรเอซีมิลานแน่นอนสโมสรลิเวอร์พูลคือสโมสรที่อยู่ในฝันของผมเสมอและผมก็มีความสุขกับเวลาของผมกับลิเวอร์พูลแม้จะขาดความมั่นใจในความสามารถของตัวเองไปบ้างก็ตามและผมก็แอบหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งและลงเล่นให้กับพวกเขาอีกครั้งมันคงจะเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากถ้าผมได้สวมเสื้อของสโมสรลิเวอร์พูลอีกสักครั้งหนึ่ง ปัจจุบันนะครับตอนนี้ซูโซอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วลงเล่นกับสโมสรเซบีย่าอยู่ณเวลานี้นะครับ แมนยูจะหวนกลับมาจีบไหมฟานไดการันตีนะครับทิมเบอร์ฝีเท้าเจ๋งจริงเจ๋งกว่าฟานไดเวอร์กิลฟานไดนะครับยอดปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์และของลิเวอร์พูลนะครับออกมาสู่ฮกโยเรนทิมเบอร์ฝีเท้าไม่ธรรมดาพร้อมระบุสมัยตนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปียังไม่ได้เก่งขนาดนี้เลย เวอร์กิลฟานไดนะครับเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์และของลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมโยเรนทิมเบอร์ยอดกองหลังเพื่อนร่วมชาตินะครับว่าเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงมากแม้อายุยังน้อยก็ตามทิมเบอร์เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์อย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากเป็นนักเตะที่กุนซือเอริกเทนฮากอยากพามาร่วมงานด้วยในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วปราการหลังในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไม่ได้ย้ายไปไหนพร้อมจรดประกาศต่อสัญญากับอาจักอัมสเตอร์ดัมออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ผมยังไม่เก่งขนาดนั้นเลยตอนที่ผมอายุเท่ากับทิมเบอร์ตอนนี้เขาเพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นซึ่งผมก็ได้กล่าวชื่นชมเขาผมมั่นใจแล้วว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงมากยอดปราการหลังร่างยักษ์จากลิเวอร์พูลในวัย สามสิบเอ็ด ปีก็ราวโดยในเวลานี้ฟันไดกับทิมเบอร์กำลังอยู่ในช่วงการรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์สู้ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ อังกฤษไปได้แค่ไหนซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์แล้วทีมไหนได้แชมป์โลกแชมป์ฟุตบอลโลก ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับถูกนำมาใช้คำนวณหาทีมที่จะได้แชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ช่วงปลายปีนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากอังกฤษสร้างผลงานที่น่าผิดหวังอย่างต่อเนื่องก่อนหน้าลงเล่นในทัวร์นาเมนต์แบบสำคัญ อังกฤษนะครับภายใต้การคุมทีมของเกเรต เซาเกตโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการลงบู๊สองทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่โดยในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด พวกเขาผ่านเข้าถึงรอบตัดเชือกจากนั้นในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ทีมเมืองผู้ดีก็มีผลงานดีขึ้นอีกถึงขั้นทะลุเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับด้วยเหตุผลนี้นะครับ เอส บี เค เว็บไซต์รับพนันที่ถูกกฎหมายจึงนำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาคำนวณให้กับทีมที่จะได้แชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาเป็นที่โลดแหลแล้วโดยเฉพาะเป็นที่จับตามองว่าอังกฤษจะมีพัฒนาการที่รุดหน้าขึ้นเป็นลำดับหรือเปล่าอย่างไรก็ดีการวิเคราะห์ระบุว่าทีมสิงโตคำรามอังกฤษจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ในฐานะแชมป์กลุ่มและจะเอาชนะเซเนกัลในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก่อนโดนฝรั่งเศสเขี่ยตกรอบแปดทางด้านเวลส์นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับอังกฤษก็ได้รับการคำนวณออกมาว่าจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้เช่นเดียวกันจากการอยู่ในกลุ่มเดียวกับสหรัฐและอิหร่านโดยทีมมังกรหนึ่งเวลส์จอดป้ายเข้ารอบ สิบหก ทีมในการเผชิญหน้ากับฮอลแลนด์โดยสำหรับทีมที่จะตกรอบแบ่งกลุ่มตามการคำนวณของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วยโปแลนด์สหรัฐญี่ปุ่นแคนาดากานาและแคเมรูน ต่อไปประเด็นสำคัญนะครับที่ทีมจะได้ชูโทรฟี่แชมป์โลกนั้นผลการวิเคราะห์บ่งชี้ว่าบราซิลจะคว่ำฝรั่งเศสได้ในนัดชิงดำและคว้าตำแหน่งสำคัญมาเป็นสมัยที่หกและเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีส่วนเกมชิงอันดับที่สามอาร์เจนตินาทีมจากลาตินอเมริกาจะสยบเบลเยียมได้สำเร็จนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ
I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.